โอเคทุกคนกลับมาต่อกับ Minecraft ของเราอีกเช่นเคยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังจาก part ที่แล้วนะครับผมเราบอกว่าเราจะสร้างบ้านแล้วก็พื้นที่ในการปกป้องตัวเอง ใช่ฮะเราสร้างแล้วนี่ไง คือถามว่าสร้างอะไรไปนี่เลยทุกคนมันคือ obsidian เว้ยมันคือ obsidian ที่เราจะสร้างมาปกป้องบ้านตัวเองจากซอมบี้หน้าโง่ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเข้าสู่วันที่ 99 เป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่าพี่เวฟครับพี่เวฟ พี่ไปเอา เดี๋ยว จำได้ว่ากูไปเพิ่งไปเจอนี่ใช่ปะคือถามว่าพี่เวฟไปเอา obsidian มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยผมคือบอกเลยว่าเราไม่ได้ขุดโอเคเอ้ยเดี๋ยว กูปิดไปแล้วนี่หว่าโอ้โธ่ ลืมไปเลยว่าทำไมปิดไปแล้วเดี๋ยว จำได้ว่ามันมีรูปะวะ จำได้ว่ามันมีรูที่แบบว่าซอมบี้มันโผล่อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งก็หลังจากที่ลง part ที่แล้วไปนะครับผมก็มีน้องๆมาคอมเมนต์กันล้นเหลือมากแบบโอ้พี่เวฟครับมึงก็ผ่านอยู่แล้วสิครับมึงไม่ได้เล่นโหมด hardcore มึงลองมาเล่นดู <laughs> มึงลองมาเล่นดูแล้วมึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมึงจะเข้าใจความรู้สึกกูทันที เลยแน่นอนครับผมโอเคป่ะไหนดูซิจำได้ว่าใต้เหมืองตรงนี้มันมีลาวาอยู่ใช่ไหมทุกคนผมขี้เกียจเข้าไปในนรกอ่ะนรกคือแบบ สภาพนรกตอนนี้มันไม่ใช่นรกแล้วอ่ะคือมันยับยุยี่โอ้ยไม่เอ้ยอย่าทำกู อย่าทำแบบนี้สิซอมบี้เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้าไม่ได้แดกกูหรอกบอกให้เฮ้ยเดี๋ยวนะ จำได้ว่ามันมีลาวาอยู่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะลาวาของเราน่าอยู่ข้างล่างตกนี่ไงโอ้โธอยู่สักไกลเลยบ้าเลยโอ้โหแล้วดูบรรยากาศเนี่ย บรรยากาศล้อมรอบเอ็ดเหมืองตรงนี้ว่าจะได้ลงกูก็ไม่ได้ลงสักที เล่นเล่นจะจบซีรีส์แล้วไอ้หลุมตรงนี้กูก็ยังไม่ได้ลงสักทีก็ช่างมันละกันนะ เฮ้ยถอยไปอย่าเข้ามาใกล้กูไอ้บ้าเอ้ยโธ่ชุดก่อนจะแตกมาเนี่ยโธ่ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาผ่านพ้นวันที่100กันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่99ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะรอให้มัน แวบ ใช่แล้วเราก็จะ เขาเรียกว่าไปนอนทันทีเพื่อที่จะให้มันวันที่100แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอให้มันตอนกลางคืนเว้ย พอมันตอนกลางคืนเสร็จใช่ไหมเราก็จะผ่านค่ำคืนซึ่งก็มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับตั้งแต่เล่นมากูยังไม่เห็นวันแดงเดือดเลยครับพี่นั่นแหละกูบอกมาแล้วว่าวันแดงเดือดมันไม่ได้ออกทุกวันนะเว้ยคือวันแดงเดือดมันไม่ได้ออกง่ายๆคือเข้าใจปะคือวันแดงเดือดมันไม่ได้ออกทุกวันน่ะคือมันจะสุ่มมาเว้ยมันแล้วแต่อารมณ์มันด้วยนะไอ้วันแดงเดือดเนี่ย โธ่มันไม่ได้มาบ่อยๆแต่ก็ดีนะไม่ต้องมาหรอกกูรำคาญ คือแบบแค่นี้ก็ยังจะเอาตัวเองไม่รอดแล้วมึงยังจะเอาวันแดงเดือดมาอีกก็โถ ไม่เดี๋ยวเราไปเอา กูอยากได้ไอ้นี่มากเลยว่ะเดี๋ยวนะ เราจำได้ว่า ยูใสมายูใสมาเฮ้ย อ้าว มึงมีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อะโถ กูนึกว่าแบบ นึกว่าหมดไปแล้วอันนี้วางไปใส่ครับผม นี่ซึ่งบอกไว้ก่อนแล้วผมวางไว้ตรงขอบด้วยนะทุกคนผมวางไว้ตรงขอบด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยทดลองให้น้องแล้วกันมาเรามาสร้างบ้านเราก่อนดีกว่า มาอันดับที่2เนี่ยผมสิ่งที่เราต้องทำเลย เสียงอะไรหรือเปล่า เสียงอะไรหรือเปล่าอันดับที่2สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยผมนั่นก็คือการวางบล็อก obsidian ไว้กึ่งกลางของบ้านเว้ยคือวางไว้ทำไมวางเพื่อที่จะไม่ให้ซอมบี้เนี่ยเขาเอาหัวขึ้นไปได้อ่ะฮะก็จะวางไว้ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือถามว่าถ้ามึงจะให้กูไปวางข้างบนแล้วก็แบบ ไม่น่าจะพอ <laughs> คือถ้าไปให้วางข้างบนเนี่ยไอ้รั้วเนี่ยไม่ใช่เป็นรั้วดิบันไดเนี่ยไม่น่าจะพอใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะวางเฉพาะแค่บริเวณกึ่งกลางก็พอนะครับเพราะว่ามันจะเสียรั้วแค่ประมาณ4บล็อก 3-4 บล็อกอะไม่เกิน โอเคหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาหน้าต่างไอ้กรงเหล็กตรงนี้ของเราออกเว้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เป็นเอา จำได้ว่าบ้านกูมีหินไม่ใช่ไหมอันนี้ไงหิน เราจะใส่เป็นหินแทนนะครับผมก็ตามนั้นเลยแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมมีน้องๆก็ทักถามหรือว่าทักท้วงนะใครที่แบบว่าไม่ได้ดูแบบว่า live stream เนาะก็พี่เวฟครับพี่เวฟครับทำไมช่วงนี้พี่เวฟไม่ live stream เลยอ่ะพี่เวฟห่างหายไปไหนอ่ะอ๋อโทษทีพอดีว่าไปติดเกมที่มีชื่อว่า Far Cry คือถามว่าทำไมถึงว่าถึงทำไมแล้วพี่เวฟทำไมไม่ live stream Far Cry ลงช่องไปเลยล่ะครับก็มีเหตุผลเดียวนะฮะ ไม่ไหวอะคอมจะระเบิด <laughs> คือแบบว่ามันเล่นไม่ได้ทุกคนคือมันไม่สามารถที่จะเล่นไปด้วย live stream ไปด้วยได้คือมัน lag มากใช่ผมลอง test ดูแล้วแบบคอมนี่แบบร้องแบบร้องชิบหายอะแบบเวฟกูไม่ไหวแล้วมึงออก live stream เดี๋ยวนี้คือตอนที่ผมลอง test ดูอะคือเข้าใจว่าคือแบบว่ามัน lag มากเว้ยทุกคนแล้วแบบว่า มันเล่นไม่ได้อะใช่ขนาดคอมพี่เฟรมอะแค่เล่นเฉยๆไม่ live stream คอมเขายังร้องแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้อง <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะขอเล่น Far Cry จบก่อนวันนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละ ก็ฝากติดตามด้วย <laughs> วันนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะ Far Cry ครับผมใช่ก็ใครที่รอดู live stream อยู่ก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้ใช่เดี๋ยวเราจะกลับไป live stream เหมือนเดิมนะครับผมให้กับน้องๆดูช่วงปิดเทอมเพราะว่าอาจจะไม่มีอะไรทำใช่อ่ะวางนี่ไปก่อนแล้วก็อันนี้ก็ซีรีส์สุดท้ายแล้วนะครับผมคลิปสุดท้ายของเราก็ หวังว่าคุณจะป้องกันได้นะ น่าจะได้แหละ <laughs> น่าจะได้แหละกูดูบรรยากาศแล้วเนี่ยมึงอย่าเพิ่งมืดเดี๋ยวเฮ้ยแล้วก็พี่น้องยังบอกว่าพี่เวฟครับ slab เนี่ยมันสามารถกันได้จริงๆนะ ใช่โย มันเป็น slab ที่วางข้างล่างใช่ไหมคือเราจะต้องวาง slab บล็อกข้างล่างใช่ไหมไม่ใช่ว่าวางบล็อกข้างบนใช่ไหมมันถึงจะกันได้ได้ฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบแล้วก็ลองดูว่า slab เขาจะสามารถวางได้จริงหรือเปล่าไม่สิเราต้องบอกว่า slab เขาจะสามารถกันได้จริงหรือเปล่า ประมาณนั้นโอเคแต่ตอนเนี้ยใส่บันไดก่อน กูว่านะซอมบี้จะต้องเอาหัวมาถูตรงนี้ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะ มันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาหาเราข้างในได้นะว่าอยู่แบบนี้เราก็แบบ โคตรจะปลอดภัยใช่แล้วอยู่แค่นี้เราก็โคตรจะปลอดภัยละหวังว่าไอ้คืน99เนี่ย มึงจะไม่ใช่วันแดงเดือดนะกูขอร้อง อย่านะ อย่านะถ้าไม่ใช่วันแดงเดือดก็แล้วไปนะแต่ถ้าวันแดงเดือดนี่กูตายนะ เธอ หวังว่าวันนั้นจะไม่เกิดขึ้นมานะทุกคนตั้งแต่จบซีรีส์นี้ไปกูขอร้องแหละมึงไม่ต้องเกิดขึ้นมาหรอก โอเคมาเรารวบรวมนี่ก่อน ไป let's go วางไปเลยฮะ มันใช้ไอ้นั่นได้ป่าวะ วางทีเดียวแล้วบุบไปทั้งหลังอะไรเงี้ยมีป่าวะ อ่ะช่างมันแล้วกันวางใกล้เสร็จแล้วมึงเพิ่งมาถาม อ่ะ what อ๋อสงสัยบั๊กนะบั๊กในช่องถือ <laughs> ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยนี่ไงเรียบร้อยถามว่าซอมบี้จะมาจากข้างล่างได้ไหมบอกเลยว่าไม่สามารถมาได้เนื่องจากว่าเราวางระบบป้องกันไว้ที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดโอเคลำดับต่อไปสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยผมเพื่อที่จะปกป้องฐานทัพอันใหญ่หลวงของเรา เดี๋ยวเอานี่มาก่อน เสียงซอมบี้ขุดอยู่ตรงไหนวะอย่าโผล่นะเฮ้ย ไม่ชอบ อุ้ยโทษทีเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่สามารถคราฟแบบค้าๆกันไม่ได้เหรอนี่เอาหีบมาเดี๋ยวเราจะทำการย้ายของไว้ทุกคนใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดเราต้องการนี่ย้ายของเข้าไปอยู่ในบ้านใหญ่ <laughs> อย่าแดงเดือดนะมึงกูขอร้อง <laughs> อย่าแดงเดือดนะมึงกูขอร้องโอเคมาเดี๋ยวเราต้องย้ายของนะครับผมทั้งหมดเดี๋ยวนะผมว่าในนี้มันมืดไป ผมว่าเราต้องย้ายของทั้งหมดเพื่อที่จะได้ให้เข้ามาอยู่ในว้าว แล้วมีระเบิด แต่ก็จะไม่น่าจะได้ใช้ตอนนี้ เอาเถอะเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ท็อตบ้านกูมันไม่มีเลยจริงเหรอวะเนี่ย ไม่มีโอ้หาว <laughs> คือถามว่าพี่เวฟครับแล้วคลิปนี้พี่เวฟอัดตอนไหนเอาตรงไหมผมเพิ่งมาอัดตอน9 โมงเช้าอ่ะ ถามว่าเอ้าแล้วทำไมเมื่อคืนนี้พี่เวฟไม่อัดคลิปล่ะก็บอกไปแล้วว่าติด Far Cry เล่น Far Cry แบบดึกไงก็เลยแบบไม่มีเวลาว่างที่จะมาอัดคลิปคือทุกวันนี้แบบแทบไม่สนใจคลิปแล้วสนใจ Far Cry มากกว่าตอนเนี้ยแต่ก็ใกล้จบแล้วเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเล่นจบก็ได้เวลาไปหา mod <laughs> พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะลง mod ทันหรือเปล่าอะไรเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยอันนี้ใส่เข้าไปอันนี้มา อันนี้เก็บไว้เก็บไว้โอเคเฮ้ยเดี๋ยว มึงจะเก็บมาทำซากอะไรล่ะไป โอเคไปเราจะย้ายของกันแล้วทุกคนตอนนี้ก็บรรยากาศยังไม่มืด โอเค ทำไมเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้นักขุดเขากำลังจะโผล่มาแต่ว่าผมจะไปยุ่งแล้ววุ่นวายเขาแล้วกัน แล้วเสียงหลานกูมาไงวะน่ะ โถ่เอ้ยไป อ่ะแล้วกูจะกดปุ่มทำไม <laughs> ไอ้เหี้ยความเคยชินความเคยชินทุกครั้งความเคยชินทุกครั้งไอ้บ้าเอ้ยเพราะว่าปกติเวลาเดินออกจากบ้าน หมดแล้ว นอนได้ยังนอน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 แบมอ้าว ทำไมมันยังนอนไม่ได้ไงโง่เอ้ย นอนดิ นอน นอนได้แล้ว โอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจบ้าเอ้ยมึงจะมาทำไมตอนนี้แล้วฮะจะมาโผล่ทำไมตอนนี้ขอนอนก่อนไม่ได้เหรอ โอ้ยโอ้ยใจร้ายใจร้ายใช่ไหมใจร้ายใจร้ายมึงมานี่มานี่มานี่มึงจะ แฮะแฮะ ตายเรียบร้อย ไปกูนอน เดี๋ยวเราจะตื่นมาในอีกวันที่100แย่ทุกคนเราถึงแล้วว่ะวันที่100โอ้ง่ายพูดดูดิเล่นไปตั้ง100 วันกูไม่ได้เฮียเลย <laughs> ได้แม่งแปลงผักอยู่น้อยเดียวเนี่ย มัวแต่หาวิธีป้องกันและรับมือซอมบี้บ้าเลยอันนี้ทิ้งไปฮะเดินมาเรายัดของโอ้โหกล่องในบ้านไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะสามารถใส่ได้ครบหรือเปล่านะแต่ก็ใส่ไปเถอะมีอะไรก็ใส่ไปแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยู่ๆพี่เวฟทำคลิปอื่นเฉยเลยไม่ใช่อาทิตย์ละก็รอไปก่อนใช่เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะหา mod ทัน <laughs> เพราะ mod นี่ผมคิดว่าเราน่าจะจัด mod เองน่าจะ work กว่านะฮะใช่แล้วก็ใส่เข้าไป ย้ายของแล้วก็รอเวลาให้มันตอนกลางคืนแล้วเราจะมาดูกันซิว่าเราจะสามารถผ่านพ้นคืนค่ำคืนนี้ เนี่ยมันยังมีเสียงอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ มามึงขึ้นมา มา มา ขึ้นมาแล้วจะทุบทำไมแล้วมึงก็แค่เดินขึ้นมาแล้วมันยากตรงไหน โอ้โหโอ้ยมึงจะทุบทำไมวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะขุดเป็นรูทำไม โอ้เยี่ยมเลยฮะ very good กูใส่ไว้ที่เดิม จะทุบทำไมวะโถ่เอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก มันแหลกเลยรู้ปะเนี่ยใส่เข้าไป มีบล็อกตรงไหนกูเนี่ยทุกคนคือเข้าใจปะคือผมจะต้องมานั่งซ่อมไอ้ตรงเนี้ยโคตรเสียเวลาไอ้บ้าเอ้ยใส่เข้าไป ย้ายไปที่เดิม เดี๋ยวผมขอย้ายของทุกอย่างแล้วก็รอให้มันใกล้ๆตอนกลางคืนก่อนละกันนะทุกคนนะเพื่อไม่ได้เสียเวลาแล้วก็ลาก่อนเยอะมากขอย้ายของเข้าบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาของทุกอย่างเข้าไปในบ้านแบบ เดี๋ยวมันมีซอมบี้แล้วเอาออกมาเอาไม่ได้ <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวย้ายของเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนู้นก่อนบ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยแล้วต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ตัดภาพมาอีกทีแล้วตอนนี้ก็ใกล้พระอาทิตย์ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่ามึงทำอะไรไปบ้างนี่เลยทุกคน เราย้ายของมันอยู่ในนี้มาแล้ว <laughs> คือแบบว่าตรงวะคือเหล็กเราน้อยอะทุกคนเหล็กเราน้อยโพด จะค้ากระสุนเพิ่มก็ทำไม่ได้ไอ้บ้าเลยโอเคมาตอนนี้เราก็ได้บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำเป็นสิ่งสุดท้าย ลาก่อนนะโลกภายนอก ถ้าชาติหน้ามีจริง เราขอให้ได้เจอกันอีก ลาก่อนนะทุกตัวลาก่อนนะฟักทองที่ปลูกเอาไว้ลาก่อนนะท็อตที่ปักเอาไว้แล้วก็เตียงที่อยู่นู่นเฮ้ยเดี๋ยว เราต้องใช้เตียงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อแบบ นอน <laughs> นอนเลยไม่เอามาประดับฉากเอามาประดับฉากเฉยอาจจะไม่ได้นอนหรอกเอามาแบบประดับฉากอะไรอย่างงี้ หอมปากหอมคอไป วางให้แล้วก็มีท็อตเนี่ย ทั้งหีบบ้านกูมีเนี่ยมีท็อตอยู่เดี๋ยวไปดูชั้นบนหน่อย ตอนนี้ผมคิดว่านะบ้านเราก็น่าจะโคตรจะปลอดภัยละไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ประเภทไหนผมว่ามันไม่น่าจะเข้ามาในบ้านเราได้หรอปะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะมันไม่น่าจะมีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาในบ้านเราได้เลยนะเพราะว่าโอ้โหดูดิ บ้านก็มีตั้งหลายชั้นเมื่อของไปอยู่ชั้นแรก ใช่ฮะถามว่าทำไมต้องของไปอยู่ชั้นแรกด้วยครับพี่เวฟมันเอาง่ายสุดไงคือถ้าเกิดว่าเราของมาไว้ชั้นบนมึงจะต้องเดินขึ้นมาไง ใช่มันลำบากโอ้โหบ้าเลยใส่เข้าไป เด้อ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  เรียบร้อย ให้มันรอเวลาให้พระอาทิตย์ตกโอ้พระเจ้าพระอาทิตย์ตกยามเย็น นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าต้องการและแล้วมันก็ตกไปแล้วทุกคน <laughs> ตัดภาพอย่างรวดเร็วอ่ะใช่โอเคมาตอนนี้แล้วผมเรามาอยู่ในค่ำคืนที่100กูก็ยังไม่เห็นวันแดงเดือดเลย ใช่ฮะวันแดงเดือดกูก็ยังไม่เห็นมันมาเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมปืนมึงยิงไปใกล้อย่างวะโถ่เอ้ยมันโดนกำแพงบ้านกู วาเลโลกมาเด เลขเข้ามาเลยโลกมันสามารถยิงไกลได้สูงสุดเท่าไหร่วะขอลอง sample หน่อยได้ไหมปู ก็ได้ไก่นี่วะทำไมเมื่อกี้มันได้ใกล้จังวะอะโธ และนั่นก็คือฝูงซอมบี้ที่โง่เง่าที่เขาวิ่งมาแล้วก็โดนกับ ไฟ แล้วก็ดิ้นทุรนทุรายไก่ตายให้ตายเถอะโอ้น่าสงสารเขาจริง โอเคตอนนี้ก็บรรยากาศค่ำคืนเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าซอมบี้ทั้งหลายจะสามารถบุกเข้ามาในบ้านของเราได้หรือไม่ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ามาได้นะเว้ยเราจะมาดูวาระสุดท้ายของบ้านเรานะเว้ยทุกคน เราจะมาดูวาระสุดท้ายว่าซอมบี้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเป็นฝูงแล้วเข้ามาเยอะที่สุดเนี่ย มันจะขนาดไหนวะ วันลีซอมบี้ แต่กูว่านะตอนนี้น้องๆเสียวอยู่อย่างเดียวเสียวกูตกลงไปตายใช่ไหมมาเร็ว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 เฮ้ยแต่ทำไมผมรู้สึกว่าวันที่100แล้วซอมบี้มันก็ไม่ได้เยอะป่ะ รู้สึกว่ามันก็ยังน้อยๆอยู่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะทุกคน วันลีซอมบี้ไหนๆก็มาแล้วกูปรับเป็นยากเลยแล้วกัน วันลีซอมบี้เลยเข้ามาแล้ววันลี เงียบกิ๊บ มันน้อยจังวะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันรู้สึกว่ามันน้อยจังวะทำไมมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้มาทำไม ใช่เลยเดี๋ยวนะ ใช่ ที่บ้าหมดแล้ว อ๋อได้แค่นี้ ได้แค่นี้หรือยังไง ทำไมมันดู น้อยโอ้โห อ๋อฝั่งนี้ก็ มาทุกทิศฮะใช่กะที่แบบไม่ให้กูออกเลยว่างั้นเถอะฝั่งนี้ยังโล่งอยู่ใช่ฝั่งนี้ยังโล่งอยู่ยังไม่มีซอมบี้ตัวไหนมาแล้วฝั่งนี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราโดนโจมตีเราสามารถต่อบล็อกไปตึกนู้นได้แล้วเนี่ย เพื่อแบบหนี อะไรลูกเฮ้ย จะว่าไปนี่มันก็ไม่สามารถบุกบ้านเราได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย คิดเหมือนกันไหม ดูดิ คือผมว่ามันก็บุกบ้านเรายากเหมือนกันแหละเพราะว่ามันจะต้องไปเสียเวลาขุดข้างล่างไว้ซอมบี้พวกนี้มันโง่ ไอ้ตรงนี้ผมตกกบเองนะทุกคนกบด้วยการที่เราเอาหินไปวางแทน ดูดิ มันก็มาไม่ได้ง่ายๆป่ะวะ ฮันแน่ สลัดเสียเลยสลัดเสียเลยแหม ลุงไม่คราทองแดง กูไม่เห็นมันจะมีซอมบี้โหดอะไรเลยวะ <laughs> ทำไมคุณรู้สึกว่ามันเอาวันสุดท้ายแล้วเหรอนะอันนี้วันสุดท้ายแล้วทำไมกูไม่รู้สึกว่ามันมีความโหดความ สุดยอดอะไรเลยวะ แค่นี้ โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว น้อยจังวะ ซอมบี้นี่มันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วเนี่ย ซอมบี้ก็ยังมาไม่มากฮะหรือว่ามันมา เฮ้ย มาไง มึงมายังไง อ๋อน่าจะเกิดข้างบนนี้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องปักท็อชนะครับผมเอาไว้ให้ทั่วๆ โอ้โถมึงเกิดจากข้างบนตรงนี้เลยแหละ ฮะมึงจะ เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะเฮ้ยเอาแล้วว่ะเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว ดูดิมันกำลังขยายตัว มันมาแล้ว มาแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างของเราดีกว่านะผมชั้นล่างบ้านของเราก็ ยังปลอดภัยดีใช่แล้วซอมบี้ไม่สามารถที่จะเข้ามาในบ้านของข้าได้ Easy bro โอ้โหถ้ากูรู้วิธีการป้องกันบ้านตั้งแต่แรกตั้งแต่คืนวันที่1นะมึง บอกเลยว่าบ้านเรานี่คือแบบ ไม่โดนโจมตีแน่นอนอ่ะคือแบบอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างสงบเสงี่ยม ปู นั่นแหละจะไป ไม่มีกำแพงไม่เป็นไรบ้านเราแข็งแกร่ง ซอมบี้โจมตีบ้านเราไม่ได้ เนี่ย <laughs> อะไรครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ปู อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ซอมบี้มันก็ไม่สามารถเข้ามาในบ้านเราได้เหรออยู่แบบนี้เราก็สบายใจแล้วทุกคน คือดูดิ easy โอ้โห ง่ายเกินง่ายเกินโอเคมาเดี๋ยวเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปทำอะไรนิดหน่อยนะครับหลังจากที่มีน้องๆขอเข้ามาว่าทดสอบ slab อีกรอบหนึ่งใช่เพราะฉะนั้นพี่เวทจะทดสอบสลับอะไร slab สองรอบ ด้วย เสียงซอมบี้ใช่ไหม อยู่ในหูเนี่ยเสียงซอมบี้ใช่ไหมโอเคปล่อยเขาไปฮะปล่อยเขาขุดไปดีกว่าเราเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง <laughs> โอ้โถเอ้ยไม่อยากถ้ากูรู้ว่ามันขุดได้แบบนี้ตั้งแต่แรกนะมึงเอ้ยถ้ามันสามารถดูดิดูดิดูดิ แบบขุดบล็อกกันใหญ่ ง่ายเกิน ใช่ผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินเพราะนั้นเราควรที่จะต้องยาฮูออกมาแล้วลาก่อนนะพวกซอมบี้โง่เอ้ย ลาก่อนนะขอทิ้งบ้านตรงนั้นก่อนมาเดี๋ยวเรามาสรุปอันสุดท้ายของเราเลยดีกว่านะครับผมว่าซอมบี้เขาเนี่ยจะสามารถทุบได้จริงหรือเปล่าซึ่งเวียก็จะทำประมาณนี้แล้วกันเนาะมีน้องบอกว่าให้วางบล็อกข้างล่างใช่ไหมโอเคเราจะวางเป็นบล็อกข้างล่างนะครับแบบนี้ก็คือว่าเราจะวาง slab ในบล็อกข้างล่างบล็อกข้างใต้นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าซอมบี้เนี่ยเขาจะสามารถเข้ามาก่อกวนเราได้หรือไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเข้ามาไม่ได้ก็ถือว่าแจ่มนะ วิธีนี้ก็แสดงว่าป้องกันซอมบี้ได้เหมือนกัน แล้ว ซอมบี้ไปไหนหมด ซอมบี้ ยาฮูอยู่นี่ไว้ นี่ไงมาเร็ว อยู่นี่ไว้ซอมบี้นะโง่เอ้ยดูดิจะเช้าแล้วทุกคนซอมบี้ทำอะไรเราไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหง่ายเกิน มาแล้ว ทำอะไรไหม ทำ ก็ไม่เห็นว่าซอมบี้เขาจะทำอะไรเราได้นะเว้ย หรือว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่น้องเขาพูดวะ วันนี้เร็วซอมบี้เรา ไอพวกที่อยู่ตรงนู้นนะมึงมานี่แล้ว <laughs> กูอยู่นี่แล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไม่สามารถทุบบล็อกตรงนี้ได้ อย่าบอกนะว่าซอมบี้มันไม่ทุบบล็อก slab ครึ่งบล็อกเพราะว่า slab เนี่ยเราจะสามารถวางได้2แบบนะทุกคนสามารถวางแบบนี้กับวางแบบนี้ซึ่งมันจะวางระดับล่างก็ได้หรือว่าระดับบนก็ได้ซึ่งถ้าเราวางระดับบนเนี่ยซอมบี้น่าจะทุบได้ถ้าเราวางระดับล่างซอมบี้น่าจะไม่สามารถทุบได้อย่างนี้หรอ ใช่ไหม กูว่าใช่ เดี๋ยวนะเราไม่มี pickaxe ให้กับซอมบี้เลย มันมีซอมบี้ตัวไหนที่ถือ pickaxe มาหรือเปล่าสวัสดีครับซอมบี้ไม่ทราบว่ามีตัวไหนที่ถือ pickaxe มาหรือเปล่าครับ ไร้วี่แววเมื่อคนถาม มีตัวไหนถือ pickaxe มาหรือเปล่าครับ ไม่มีเลยเหรอครับ เอานี้ไปไหมครับ <laughs> เอาไปว่า obsidian นี่เลยจะแตกไอ้บ้าเลยเฮ้ยมันถูกข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยเบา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  ก็เข้ามาไม่ได้นะทุกคน โอ้โห อ๋อวิธีการป้องกันซอมบี้แต่เดี๋ยว ขอเปิดไป game mode นะครับผมเราก็ขอเอาของให้กับซอมบี้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะได้ทดลองใน EP สุดท้ายนี่ของเราเลยอะโยนให้ไป เอ้ยซอมบี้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 กูอยู่นี่ซอมบี้ ซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยเนี่ยเสกของกันแล้วเนี่ย เมากัน pickaxe เนี่ยมาพี่นั่นแหละขุดเข้ามา ชิบหายแล้วทุกคน มันก็ขุดได้อยู่ดีป่าวะ <laughs> มันก็ขุดได้ดีป่าวะไอ้บ้าเอ้ย ทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามซีรีส์นี้มาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยละกันเดี๋ยวซีรีส์หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมนะซีรีส์หน้าเราจะเอาพี่เฟรมมาเล่นด้วย ตามนั้นเลยโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมในวันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมส่วนใครที่รอดู live stream ก็พรุ่งนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเล่น live stream ให้ดูเนาะก็นั่นแหละใช่ช่วงนี้ติด Far Cry ขอเล่นจบแบบ 100% ก่อน <laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปละลาก่อนโอ้โห ไอซีรีส์นี้นี่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเหมือนเนาะ ส่วนมากก็แบบวิ่งหนีซอมบี้แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วต่อจากนั้น โอ้ยง่ายเกินไม่ง่ายหรอกมันยากเกินนั่นแหละไม่หรอกมันก็ไม่ได้ยากมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกแต่มันน่ารำคาญอ่ะแล้วมันก็ฟาร์มไม่ได้มันสร้างบ้านไม่ได้อ่ะ ว่าซอมบี้มันก่อกวนเกินไปเว้ยทุกคนมันเล่นยาก